เราจะเข้าสู่พิธีหลังจากเทศนาเสร็จเหมือนเดิมนะคะ ฉะนั้นก็คือ วันนี้เป็นอาหารพิเศษนิดนึง ก็คือว่าคริสตจักรเราทำข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็คือพี่น้องเอาเอง เราจะมีส้มตำกับน้ำพริกให้ แล้วทางคริสตจักรก็จะหยิบไก่ให้นะคะ หยิบเองไม่ได้ค่ะอันตราย ฉะนั้น แต่ข้าวเหนียวไม่อันตราย แต่ไก่อันตราย มีส้มตำกับไก่กับน้ำพริก ทางคริสตจักรจัดให้นะคะ ฉะนั้นพี่น้องแขกที่มาจากอุดรนะคะ ท่านจะไปนั่งโต๊ะเมื่อเช้าเหมือนเดิม ไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปไหนนะคะ เข้าห้องน้ำเสร็จเรายินดีมากที่ได้ต้อนรับท่านในฐานะท่านเป็นแขกมาเยี่ยมเยียนก็คือท่านจะนั่งโต๊ะที่เดิม แล้วก็วันนี้เป็นทีมเดโบรานะคะ ทีมเดโบรา ดูแลแขกมาจากอุดรนะลูก แล้วก็ แขกที่มาวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราขึ้นจอนะคะ เราจะใครเป็นปฏิคมวันนี้ เราจะพาแขกเหล่านี้ที่มาเป็นครั้งแรกไปนั่งโต๊ะตามรายชื่อของปฏิคมนะคะ เราจะพาแขกเหล่านี้ไปนั่งโต๊ะแล้วเราก็จะรับอาหารมาให้เขานะคะ ของแขกที่มาจากอุดรก็ที่เดิมเมื่อเช้า แขกที่มาหลายคนวันนี้ที่มาเป็นครั้งแรก แล้วก็ยังไม่เป็นคริสเตียนนะคะ พี่น้องที่ต้อนรับแขก เราก็จะดูแลแขกเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีประกาศนิดนึง เราจะเซอร์ไพรส์อาจารย์สำรวยวันนี้ค่ะ ข้าวเหนียวส้มตำและแขกมาจากอุดรค่ะ เรียนเชิญอาจารย์สำรวยข้างล่างค่ะ ไปเดี๋ยวนี้ ไปรอด
พระเจ้าสอนพวกเรานะครับว่าจงให้เกียรติบิดามารดา เพื่อเราจะมีชีวิตยืนนานบนแผ่นดินนะครับ ท่านอาจารย์สำรวยก็เป็นคุณพ่อฝ่ายวิญญาณที่พวกเรารักที่พวกเราเคารพให้เกียรติท่านนะครับรวมไปถึงท่านอาจารย์กนิกาด้วยนะครับที่สอนพวกเราที่คอยแนะนำ เรื่องของพระเจ้า โดยเฉพาะเรื่องของพระเจ้าที่ทำในสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรพระเจ้า เราจะมีบทเพลงพิเศษนะครับมอบแก่ท่านพระองค์เป็นแสง แห่งความ รักที่ท่านอาจารย์สำรวยนะครับถูกเยาะเย้ยถูกถากถางถูกตำหนิหลายเรื่องขณะท่านการรับใช้พระเจ้าแต่ท่านสามารถ มีชัยชนะผ่านคำเยาะเย้ยนั้นได้ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับพระองค์เป็นแสง
ใครจะเยาะเย้ยใครจะดูแคลนข้าไม่ใส่ใจ ใครจะกังวล ใครจะท้อแท้ข้าไม่เคยเปลี่ยนใจ ทางจะกันดารเจอกับขวากน้ำใด ข้าไม่ไหวหวั่น ข้าจะวางใจในสัญญาของพระเยซู
หาเก้าอี้ให้ท่านอาจารย์แป๋วด้วยนะครับ
พระองค์เป็นแสงส่อง ทางที่กำบังยามที่ข้าเจอทุกภัย พระองค์เป็นแสงส่องใจ รักพระองค์จะพยุงตัวข้าไว้ ไม่มีผู้ใด หรืออำนาจใด ทำให้ข้าขาดจากความรักพระองค์ ใครจะเยาะเย้ยใครจะดูแคลนข้าไม่ใส่ใจ
พี่น้องขณะนี้ฟังเพลงก็ล้วงลึกๆนะฮะเตรียมซองไว้นะครับ
ใครจะกังวล
ท่านอาจารย์ประบอกแล้วชัดเจนว่าท่านจะเอาเงินที่ได้วันนี้ที่ท่านให้มีส่วนนี้
ใครจะท้อแท้ข้าไม่เคยเปลี่ยนใจ
สร้างคริสตจักรที่คูเมืองนะครับ
ทางจะกันดา
ขอบคุณพระเจ้า
รเจอกับขวากน้ำใดๆข้าไม่ไหว
ท่านใดไม่มีเงินสดก็เขียนเช็คกันนะฮะเขียนเช็คเข้าไปในซองถวายนะครับ
หวั่น
เราคริสตจักรยินดีนะครับ
ข้าจะวางใจในสัญญา
อาเมนหนุนใจท่านด้วยบทเพลงนี้ด้วยกันอาเมน
ของพระเยซู พระองค์เป็นแสงส่อง ทางที่กำบังยามที่ข้าเจอทุกภัย พระองค์เป็นแสงส่องใจ รักพระองค์จะพยุงตัวข้าไว้ ไม่มีผู้ใด หรืออำนาจใด ทำให้ข้าขาดจากความรักพระองค์
เราอวยพรท่านด้วยกันนะครับพี่น้องครับยื่นมือมาอธิษฐานอวยพรผู้รับใช้ของพระเจ้า ในความรักที่พระเจ้ามีต่อท่าน
ไม่มีผู้ใด
อาเมนเมื่อเราจะเห็นความรักของพระเจ้าผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ไปสู่คนมากมายที่กำลังต้องการความรอดอาเมนใช่แล้วพระเจ้าขอพระองค์อวยพรท่านอาจารย์สำรวยท่านชีวิตท่านที่เป็นพรของพระเจ้าเพื่อท่านจะมีชีวิตที่ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดแต่พระเจ้าจะให้กำลังพิเศษพระเจ้าจะให้ความเชื่อเพิ่มขึ้นพระเจ้าจะให้กำลังฝ่ายูวิญญาณที่มากมายพระเจ้าจะให้สติปัญญาที่มาจากสวรรค์พระเจ้าจะให้พระพรนานาประการผ่านท่านผ่านมือท่านผ่านครอบครัวท่านผ่านอาจารย์สำรวยอาจารย์แป๋วไปสู่พี่น้องสู่ผู้รับใช้ในคริสตจักรและไปสู่คนมากมายในจังหวัดบุรีรัมย์และในประเทศไทยและทั่วโลกด้วยพระเจ้าอวยพรผู้รับใช้ของพระองค์ในเช้าวันนี้ด้วยความรักของพระเจ้าขอการสถิตของพระเจ้าในชีวิตท่านเสมอพระเจ้าจะเติมเต็มท่านอยู่ตลอดเวลาพระเจ้าจะให้กำลังมากแก่ท่านทุกวันทุกวันท่านจะมีชีวิตที่เป็นแสงของพระเจ้าเป็นความสว่างของพระเยซู
ทางจะกันดา รเจอกับขวากน้ำใดๆข้าไม่ไหว หวั่น ข้าจะวางใจในสัญญา ของพระเยซ พระองค์เป็นแส งส่อง ทาง ที่กำบังยามที่ข้าเจอทุกภัย พระองค์เป็นแสงส่อง ใจ รักพระองค์จะพยุงตัวข้าไว้ ไม่มีผู้ใด หรืออำนาจใด ทำให้ข้าขาดจากความรักพระองค์ พระองค์เป็นแสงส่องทาง ที่กำบังยามที่ข้าเจอทุกภัย
อวยพรผู้รับใช้ของพระองค์ในเช้านี้ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
พระองค์เป็น
อาเมนปรบมือคุณพระเจ้าด้วยกันครับ เดี๋ยวเราจะยืนขึ้นนะครับร้องบทเพลง Happy Birthday อาเมน จักรู พี่น้องก็มามอบของขวัญให้อาจารย์ได้เลยนะครับ Happy birthday to you Happy ใส่ซองนะครับใส่ซองใส่ที่ถุงถวายนะครับ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอพระเจ้า อวยพระพรอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรขอพระเจ้าอวยพระพรขอพระเจ้าอวยพระพร อาเมน อาเมน ครับพี่น้องก็อวยพรท่านอาจารย์นะครับแล้วมอบของขวัญให้ท่านแล้วก็ไปทานข้าวได้เลยนะครับ แล้วพบกันที่โต๊ะอาหารนะครับท่านอาจารย์ยังรออยู่ทั้งวันนะฮะไม่ต้องรีบนะครับวันนี้ท่านอาจารย์อยู่กับเราทั้งวันนะครับ ขอบคุณพระเจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพรผู้รับใช้ของพระองค์ เดี๋ยวใครมีชิ้นใหญ่พิเศษให้ถ่ายรูปนะฮะเดี๋ยวรอถ่ายรูปนะครับท่านใดที่มีชิ้นใหญ่มานะครับถ่ายรูปกับท่านอาจารย์ได้นะครับ รอก่อนนะมารอข้างหลังก่อนนะครับคุณแดงมารอข้างหลังก่อน ถ่ายรูปที่จะถ่ายรูปสวยๆนะครับ พระเจ้าอวยพรนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่สนับสนุนผู้รับใช้ของพระเจ้าเราก็ได้สนับสนุนงานพระเจ้าด้วยนะครับ เพราะท่านได้รับใช้พระเจ้าด้วยหัวใจด้วยชีวิตเต็มที่เพื่อเราจะได้มีส่วน ในงานของพระเจ้าผ่านท่านนะครับ อาเมน ทีมทหารเสือนะครับดูแลท่านอาจารย์ด้วยฮะอย่าให้ใครล็อกอาจารย์นะครับ